ผมเคยไป แป๊บหนึ่งเบาๆหน่อยก็ถ่ายคลิปอยู่ ยังไม่จบอีกเหรอ
โอเค
ปี3 2 1ต้องย้อนกลับไป 15-20 ปีแล้วเลยผมเคยไปเปิดร้านเครื่องเสียงไปเปิดร้านติดฟิล์มมาอยู่กับพี่เขยผมพี่เขยผมก็นำเข้าอะไรจากจีนมาขายเปิดเป็นร้านแต่งรถกระบะซึ่งตอนที่ทำร้านรถกระบะเนี่ยผมอยู่กับเขามา12ปีผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าซ่อมรถยังไงทำรถยังไงแต่ก็เราเป็นคนชอบเรื่องรถมาเด็กอยู่แล้วอ่ะเราก็ซ่อมรถเราเองแต่งรถเราเองพอได้ทำอยู่กับพี่เขยวันๆก็ไม่ทำอะไรหรอกลูกค้าก็ไม่ทำอ่ะทำแต่รถตัวเองทำทำทำแล้วพอวันหนึ่งผมไปซื้อ
อือฮึ อืม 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 อืม
Neta มาคันหนึ่งรถไฟฟ้าพอซื้อเสร็จรถมันก็ราคาถูกอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจเราก็สันดานช่างอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้มันดีขึ้นคนก็แห่ให้กันมาทำมากันเยอะแยะมันก็เลยเกิด
อืม
skill ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับจนมาเปิดวิกิ้งกือเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืม
เหมือนที่ผมบอกกับทุกคนเลยว่างานอดิเรกของผมมันเลยงานประจำไปแล้วสมมุติเงินเดือนงานประจำผมได้
อือฮึ
30,000 บาทแต่งานอดิเรกได้ทะลุแสนไปแล้วอ่ะก็เลยต้องยอมลาออกเพราะเราจะเอางานอดิเรกของเรามาทำในงานประจำพี่เขยผมจะมองไงเอ้ยมึงเอารถส่วนตัวมาทำหน้าร้านกูมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมก็เลยยอมตัดลาออกเลยแต่สิ่งที่ผมพูดตลอดคือผมทำเป็นงานอดิเรกเพราะว่าผมยังสนุกกับมันอยู่ผมไม่เคยเปลี่ยนสถานะงานรองผมเป็นงานหลักต่อให้ตอนนี้ผมจะไม่มีงานหลักนะผมก็ยังคิดว่ามันเป็นงานที่เราทำแล้วสนุกกับมันมันจะสนุกกับมันมากกว่า
อืม อืมอืมอืม อือฮึ อืม อืม อืม
ตามลักษณะนิสัยเจ้าของรถเลยครับ
อืมอืม
ผมจะชอบลูกค้าสไตล์แบบไม่อวดรู้ซึ่งผมบอกเลยว่าช่างทุกคนลึกๆแล้วในใจไม่ชอบลูกค้าที่จะมาเบ่งเรามีจิตวิญญาณความเป็นช่างเรามี skill ของเราลูกค้าบางคนก็กวนตีนมาเลยเอ้ยไอ้น้องทำนี่ให้พี่หน่อยเด้
อืม
มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วพี่มันไปซ่อมเองอะครับถ้าพี่รู้ขนาดเนี้ยคือการที่จะเข้ามาหาช่างอะพี่บอกแค่อาการเจออะไรมาถ้าไปดูที่อื่นมาแล้วก็อาจจะบอกผมว่าอาการเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ลองเช็คให้ผมหน่อยละกันอันเนี้ยเราก็จะมีข้อมูลมาแล้วแต่บางคนมาแบบเนี่ยเปลี่ยนคอมแอร์ให้หน่อยแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วมันไม่หายอะทำไงอะเสียตังค์ฟรีเหรอให้ลูกค้าจ่ายชดเชยเรายังไงซึ่งเหมือนกับพี่บอกว่าพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งรู้อยู่แล้วร้านนี้ทำเค็มแต่พี่ชอบร้านหนึ่งทำหวานปุ๊บพี่ก็ไปบอกร้านเค็มว่าพี่ทำให้หวานเหมือนร้านนี้หน่อยอ่ะแล้วมึงไม่ไปร้านหวานอ่ะประมาณนี้แหละครับ
อืม
ส่วนใหญ่เลยนะ วงจรอิเล็กครับพวกกล่อง CDU Onboard Charger หรือกล่อง BMU
อือฮึ
หรือจะเป็นพวกจุดเล็กๆอ่ะเช่นกล่องฟิวส์บางทีกล่องฟิวส์มันจะมีฟิวส์ซ่อนอยู่ข้างล่างเราต้องดูดตะกั่วขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนข้างล่างเนี้ยมันก็ต้องใช้เครื่องมือที่เป็นของช่างอิเล็กด้วย
อืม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  อือฮึ อือฮึ
ผมถามกลับอย่างนี้ระหว่างเบนซ์กับโตต้าอันไหนขับแล้วหล่อกว่ากันคำตอบเดียวกันครับ
อืม
ผมเลือกจาก image ครับถึงแม้ว่าบางทีเครื่องมือมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราแต่ image แม่งดูดี
อืม
มันก็รู้สึกว่าเอ้ยกูได้ใช้ของที่กูชอบแล้วพี่เคยเป็นไหมซื้อของมาอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์พี่พี่ไม่ได้ชอบมันที่สุดบางตัวยี่ห้อลองลงมาใช้เข้ามือกว่าด้วยซ้ำแต่พี่ก็ยังเลือกของที่พี่ชอบแต่มันอาจจะไม่เข้ามือด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ
อืม
สำหรับผมต้องมีเลยคือ power tool ครับเพราะว่าเราจะไปใช้ hand tool นั่งขันอย่างเดียวไม่ได้กินครับซ่อมทั้งวันเราใช้ power tool เข้าไปเลยอย่างที่2สำหรับผมนะพวกอุปกรณ์ช่างพวกของอิเล็กเช่นปืนเป่าลมร้อนหัวแร้งเครื่องดูดควัน อย่างที่3เหรอก็เหมือนรถน้ำมันทั่วไปอะที่เราใช้เครื่องมือได้เหมือนกันแต่บางอย่างต้องมี
อืม
special เช่นประแจที่เป็น insulation ประแจที่มันกันไฟได้ประมาณนั้นครับ
อือหืออือหือ ครับ
คำถามนี้ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมทำเพราะผมชอบถ้าวันใดวันหนึ่งผมเบื่อมันแล้วผมไม่สนุกกับมันแล้วพรุ่งนี้ผมอาจจะปิดร้านก็ได้ผมไม่ได้สนใจอนาคตขนาดนั้นผมทำเพราะผมชอบ
อืม อืม
ประมาณนั้นครับ จากคำแนะนำของผมนะครับอย่าทำเพราะเงินครับให้ทำเพราะความชอบและความสนุกกับมันถ้าคุณอยากจะมีพื้นฐานคุณไปซื้อมาคันหนึ่งแล้วลองรื้อรถตัวเอง อย่าเอารถลูกค้าเป็นหนูทดลองประมาณนั้นฝากร้านนะครับอยู่ปากซอยเนี่ยครับถ้าคนมันอยากมาเขาก็เสิร์ชหาผมเองแหละจะไปโฆษณาทำไมไม่ได้อยากดังครับ
ร้านพี่ ใช่ไหมอ่าโอเค โอเคโอเค ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ